วันนี้พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราจะพาทุกคนมาชมอะไรคะ มาดูกันค่ะ วันนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราจัดแสดงอะไรบ้างนะคะ ตู้นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ขวดนม2หัวในสมัยโบราณในสมัยก่อนเลยนะคะ เป็นขวดนมที่มี2หัวนะคะ ทุกคนทำจากแก้วค่ะ ซึ่งได้รับการเขาเรียกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ เพราะว่าในสมัยก่อนคนไทยเรายังไม่มีการสร้างขวดนมหรือทำขวดนมได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็จึงมีการนำเข้าขวดนมเป็นครั้งแรกคือขวดนม2หัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะมีอะไรบ้างคะเยอะมากๆคนในตู้นี้ไม่ว่าจะเป็น กวักไม้ขีดกล่องไม้ขีดแบบต่างๆ เป็นร้อยๆชนิดเลยค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะทุกคนถ่านไฟฉายแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายตาม้าขาวถ่านไฟฉายตาเก่าถ่านไฟฉายตากบถ่านไฟฉายตาห่าน สังเกตไหมคะว่าถ่านไฟฉายในสมัยก่อนเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะตั้งชื่อเป็นสัตว์ค่ะมีทั้งม้าขาวแพะ5ตัวนะคะ ตาห่านตาไก่ตากบนะคะ ทุกคนเยอะมากๆมีหลากหลายรูปแบบมากๆทุกคนตู้นี้นี่อัดแน่นไปของโบราณของในสมัยก่อนที่เขาสมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคนและยังมีอะไรอีกทราบไหมคะด้านในนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับ ยาต่างๆยาลมต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นกระปุกใส่ยาที่เป็นรูปร่างเหมือนบาตรพระนะคะทุกคนเหมือนแบบถ้วยชามของเก่าในสมัยก่อน ซึ่งหาชมได้ยากมากๆค่ะ ด้านบนก็เต็มไปด้วยของที่อัดแน่นด้วยเขาเรียกว่า อัดแน่นไปด้วยข้อมูลของเก่าเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นนี่ ขวดน้ำมะเน็ดในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำไมคนไทยถึงจะเรียกว่าขวดน้ำมะเน็ดนะคะ เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นนะคะ มันเป็นคล้ายๆเขานำเข้ามาจากต่างประเทศเลยแรกๆเลยทุกคน มันเขาเรียกว่าน้ำเลมอนเน็ตแต่คนไทยก็เรียกเลมอนเน็ตไม่เป็นก็เลยเพี้ยนมันเรียกว่าน้ำมะเน็ดซึ่งน้ำมะเน็ดก็คือต้นแบบของน้ำอัดลมไทยในสมัยรัชกาลที่5นั่นเองค่ะ เขาบอกว่ารสชาติจะเหมือนกินสไปซ์นั่นแหละค่ะ หรือมะนาวผสมน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ มีของโบราณจำนวนมากทุกคน เราเปิดให้เข้าชมฟรีปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ช่วงนี้เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ